ในการสอนธรรมะอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ไม่ได้ฝากอะไรเยอะเนาะก็ฝาก ให้ไหนๆมีโอกาสในการเจอกันแล้วก็ให้มีสติสัมปชัญญะเนาะในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย คือในสิ่งที่อาจารย์พยายามจะทำอยู่ทุกวันนี้คือเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสในการตื่นรู้ เข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นให้พวกเรามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต คือการที่ เรามาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากในการที่ทำให้เราเนี่ย มีสติรู้เนื้อรู้ตัว ใช้ชีวิตง่าย คือถ้าใครได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วเข้าใจปฏิบัติตามพระองค์ได้เนี่ยจะทำให้เรา มีความรู้เมื่อเรามีความรู้เนี่ยจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข คืออาจารย์พยายามสอนเนี่ยคือหลักการปฏิบัติทุกอย่างเนี่ยที่อาจารย์พยายามขวนขวายในการปฏิบัติ แล้วก็ขวนขวายในการศึกษาแล้วก็พยายามย่อย ให้ง่ายที่สุดในการที่จะให้พวกเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนแบบง่ายๆ เข้าใจแบบชัดๆเวลาเราตั้งใจในการฟังอย่างเงี้ยมันก็จะกระแทกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรา เพราะฉะนั้นบางทีในสิ่งที่อาจารย์พยายาม ด่าด้วยความตั้งใจเนี่ยคือเราด่าด้วยหลักเหตุหลักผล ไม่ใช่ด่าเอาเป็นเอาตายหรือด่าเอามันอย่างเงี้ยด่าเพื่อเป็นการเตือนสติ ให้พวกเราเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวบางทีมันฟังแบบนิ่มๆเงิบๆมานานแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เวลากระโถนตีปากเงี้ยนะตีกระบาลบ้างนะมันจะได้ซึมซับเข้าไป ก็ขอให้พวกเรารักษาตัวเองให้ดีนะอย่างน้อยที่สุดก็กุศลกรรมบท10อย่างการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ถ้าเราสามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนตัวนี้ได้เราจะมีความสุขในปัจจุบัน จะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อยให้เชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเอง เรา กล้าพูดว่าตัวเองเป็นคนพุทธเราก็ต้องพยายามศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ให้มันเป็นไปตามหลักธรรมหลักคำสอนให้เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ย มันอยู่ไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ตายหากันหมดแล้วนะ มันอยู่กันไม่นานหรอกคนเรา แต่ถ้าเราเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เราจะมีความสุขได้มากในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นในการเริ่มศึกษาจะศึกษาจากใครก็ได้นะศึกษาจากอาจารย์ก็ได้ศึกษาจากตำรับตำราจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าเรามีหลักเกณฑ์หลักการในการศึกษาหลักธรรมอย่างที่อาจารย์บอกกุศลกรรมบท10ทางกาย3อย่าง ให้เราละเว้นให้ได้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามอันนี้คือทางกาย พยายามแก้ไขตัวเองให้ได้3อย่างนี้เราเป็นคนดี3อย่างแรกแล้ว ให้เราละเว้นจากการพูดโกหกพูดยุยงชาวบ้านให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ4อย่างเนี้ยทางวาจาเราจะเป็นคนดีทางปากได้แล้ว เลิกนินทาชาวบ้านนะ เรื่องของคนอื่นเราพยายามอย่าไปยุ่งอย่าสารแหน่เรื่องชาวบ้านอย่างเงี้ยให้ยุ่งเฉพาะเรื่องตัวเองพอแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางใจความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจของเราเองเนี่ยพยายามอย่าไปโลภ อย่าไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นเขาอย่าไปมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลอื่นแล้วก็อย่าไปมีความรู้สึกนึกคิดที่มีความเห็นผิดที่ผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ เพราะนั้นขอให้เราตั้งใจในการทำมันไม่ได้ยากนะศึกษาตามหลักคำสอนพยายาม มีความละอายชั่วมีความเกรงกลัวต่อบาปในสิ่งที่เราจะพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด พยายามขวนขวายในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเหตุและผล ให้เราจำไว้ว่ามันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถดลบันดาลชีวิตเราให้เป็นไปตามความต้องการของตัวเราเองได้เราต้องสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเราเอง จะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่พ้นจากการกระทำทางกายวาจาและใจของเรา อย่าพยายามไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนซัดแก่ซัดลำอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากไม่เอาเพราะนั่นมันไม่สามารถแก้ความทุกข์ในชีวิตเราได้ ถ้าเราอยากจะแก้ความทุกข์ในชีวิตเราให้ได้เราต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของความทุกข์เกิดขึ้นตรงไหนกลับไปแก้ไขที่ตรงนั้น ถ้าเราเป็นหนี้สินก็กลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของการเป็นหนี้คือความอยากของเราคือตัณหาคือความอยากมันมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่จบไม่สิ้น แล้วเรารายได้เรามีไม่มากพอไง เราก็ไปขวนขวายหารายจ่ายให้มันเยอะกว่ารายได้สุดท้ายไม่พอจ่ายก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเมื่อไปกู้หนี้ยืมสินมาก็นำมาซึ่งความทุกข์ในปัจจุบันในชีวิตเราที่ต้องมาทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วเวลานั่นเดือดร้อนใจปุ๊บเป็นไงก็ไปนั่งตีอกชกตัวเจ้ากรรมนายเวรมันทำเราไหมไปทำเวรทำกรรมอะไรมามึงนั่นแหละเป็นคนทำจะไปสรรหาเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนมาทำมึงก็มึงเป็นคนเริ่มต้นในการทำในการใช้ชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราเป็นคนสร้างเหตุของความทุกข์ที่ตัวเราเอง พยายามกลับมามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วเราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเรามันไม่มีใครทำ เลิกโทษคนอื่นให้กลับมาโทษตัวเราเองผัวจะทิ้งเมียจะทิ้ง ลูกมันจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนก็ตามแล้วมันจะเบียดเบียนเดือดร้อนชีวิตเราหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามให้รับรู้ไว้ว่านั่นคือผลจากการกระทำของตัวเราเองส่วนหนึ่งมันเป็นวิบากของกรรมเก่าแต่ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการกระทำเราในปัจจุบัน แต่วิบากกรรมในกรรมเก่านั้นก็คือการกระทำเราในอดีตอยู่ดีเพราะฉะนั้นขอให้เรามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวว่าสุดท้ายแล้ว คนที่จะสามารถแก้ไขผลของการกระทำนั้นได้ก็คือตัวเราเองพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ให้เราพึ่งตนเองโดยอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งในจิตในใจเราให้มากที่สุดเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งใจในการมีคุณธรรมจริยธรรมเข้าวัดวาอารามเข้าวัดมาก็ให้มีสติสัมปชัญญะในการเข้าอย่าเข้ามา เอาเงินใส่ตู้บริจาคอธิษฐานขอขอขอแล้วหวังว่าจะได้มันไม่ได้หรอก วิธีการเข้าวัดต่อจากนี้ไปสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่ได้หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเวลาให้ทานเวลาถวายเงินเวลาใส่บาตรตั้งเจตนาในใจเพียงอย่างเดียวว่าอะไร ในเจตนาเราให้ตั้งใจว่าเราต้องการสละทรัพย์นี้สละเงินนี้เพื่อละความขี้เหนียว ขี้เหนียวในใจอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันให้ได้ยากมันอยากจะให้แต่มันแบบมันติดอยู่จะให้ดีไม่ให้ดีอย่างเงี้ยมันรู้สึกมีความหวงอยู่ให้เราสละไอ้ทรัพย์นั้นไปเลยแต่การสละทรัพย์นั้นเนี่ยอย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง จำไว้นะเวลาจะให้ทานจะทำบุญอย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและอย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ผู้อื่นและอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย นี่คือเจตจำนงของการให้หรือการสละถ้าเราให้จนเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองมันจะนำมาซึ่งความทุกข์เราอย่าไปคิดว่ายิ่งให้มากยิ่งได้มากไม่ใช่พระเจ้าสอนให้เราสละทรัพย์ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน ไม่ใช่ตามกำลังศรัทธา ถ้าเราสละทรัพย์ตามกำลังศรัทธาคำถามอีกคนนี้ให้20อีกคนนี้ควักออกมา1,000แสดงว่าอีกคน1,000ศรัทธามากกว่าเราเหรอไม่ใช่เราศรัทธาเสมอกันศรัทธาเหมือนกันแต่เรามีทรัพย์น้อยให้แต่น้อยเรามีทรัพย์มากก็ให้มากตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน อย่าไปให้โอ้อวดตามกิเลสตัณหาว่าเราต้องให้มากเหมือนเขาต้องมีเหมือนเขาต้องเป็นเหมือนเขามีแค่ไหนให้แค่นั้น ไม่อย่าให้ไปเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองอย่าถึงขั้นขวนขวายไปหยิบหนี้ยืมสินมาเพื่อทำบุญมาเพื่อให้ทานเราให้การทำบุญไม่จำเป็นต้องสละทรัพย์อย่างเดียวเราสามารถสละความคิดตัวเองก็ได้ก็คือความขี้เหนียวนั่นแหละถ้าเราสละได้สละอะไรได้อีกสละความเลวความชั่วในใจสละอกุศลสละกามพยาบาทเบียดเบียนสละความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนนั่นแหละคือการสละที่ยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสละอกุศลในใจสละความเลวความชั่วในใจออกจากกมลสันดานของตัวเองได้นั่นก็เรียกว่าการให้การสละ หรือการที่เราโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครแล้วเราสามารถสละความรู้สึกโกรธอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเหล่านั้นแล้วให้อภัยเขาได้นั่นแหละเป็นการให้ที่มากมายมหาศาลเหลือเกินคืออภัยให้อภัยต่อกัน เมื่อเรารู้สึกโกรธเรารู้สึกเกลียดเขาทำยังไงเจริญเมตตาเผื่อเขาปรารถนาดีกับเขาสมมติเวลามันมีความโกรธความเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมันด่าเรามันเกลียดเราทำยังไง เจริญเมตตาเผื่อมันเลยกูขอให้มึงมีความสุขนะขอให้มึงพ้นจากความทุกข์นะขอให้มึงมีความเจริญรุ่งเรืองนะทำได้ไหม ทำไม่ได้อาจารย์ทำไม่ได้ตีปากนะ มึงต้องทำให้ได้สิจะทำไม่ได้ได้ยังไงความดีทำเยอะๆความชั่วเนี่ยไม่เห็นจะละอายใจ เวลาทำดีนะอายกันจังแต่เวลาจะทำชั่วทำเร็วเนี่ยโอ้โหไม่ต้องคิดเลยพุ่งตัวเร็วมากนะเวลาด่าชาวบ้านนินทาเรื่องคนอื่นเนี่ยโอ้โหสุมหัวการจะเป็นจะตายแต่เวลาทำดีนี่รวมตัวกันได้ยากมากกว่าจะมารวมตัวกันที่วัดวาอารามได้นะแต่วันนี้ก็ดีใจที่อย่างน้อยที่สุดวันนี้มาฟังธรรมมาทำดีมาเกิดประโยชน์ก็รวมตัวกันได้เร็วมากอาจารย์ใช้เวลายาวเวลาในการเดินทางไม่คิดว่าจะตายหาแล้วลงมาจะมีคนเยอะมากมายมหาศาลขนาดนี้คิดว่าจะมีกันอยู่แค่ไม่กี่คน 5-6 คนกับลูกศิษย์อาจารย์มากันเอง พรุ่งนี้วัดพุขมิ้นเนี่ย จะมีคนเดินทางมาในกองบุญที่อาจารย์รวบรวมบุญไว้ในกลุ่มเราเนาะก็จะมีมาทั้งหมด800กว่าคน850 คน แต่คนก็ทราบมาเนาะมีรถบัสมาทั้งหมด19 คัน ที่จะมาที่ทอดกฐินเฉพาะที่มาจากกรุงเทพที่ลงทะเบียนก็มาฟรีทั้งหมดเลยเดินทางมาฟรีกลับฟรีข้าวฟรีน้ำฟรีฟรีหมดทุกอย่างอาจารย์เป็นผู้ดูแลกิจการงานเพราะเราต้องการจะรวมตัวคนเพื่อมาทำความดีไม่ต้องคิดเยอะอาจารย์ตัดสินใจเลยว่าเราจะพาคนมาทำดีมาทำบุญทำกุศล มาเกิดจิตของการเป็นกุศลในการที่จะทอดกฐินทำบุญในการสละทานในการให้ทานในการถวายทานก็เป็นโอกาสดีในการทำสังฆทาน คือการให้แก่หมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพราะฉะนั้นให้เราพยายามฝึกรู้เนื้อรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะเนอะวันหนึ่งคืนหนึ่งหัดไปนั่งสมาธิกันบ้างรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมีคำภาวนาติดใจไว้เลยพุทโธติดใจไว้ จะรู้จะทำอะไรก็แล้วแต่ยืนเดินนั่งนอนให้มีพุทโธติดใจพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจตลอดเวลาอย่าให้หลุดจากพุทโธอย่าไปคิดอกุศลคิดแต่พุทโธอย่างเดียวรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะคิดแต่พุทโธมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับพุทโธอย่าให้หลุดความเลวความชั่วสลัดออกจากใจเอาพุทโธไปติดใจไว้ชีวิตเราจะมีความสุขความทุกข์จะน้อยความสุขจะมากเลิกบนบานศาลกล่าวนะเลิกอ้อนวอนขอร้องเอาพุทโธติดใจให้พระพุทธเจ้านำทาง ให้เป็นแสงแห่งธรรมแสงแห่งปัญญานำจิตใจเราแล้วเราจะมีความสุขมากอาจารย์ทำมาหมดทุกอย่างแล้วไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้แต่เมื่อมาเอาพุทโธติดใจเอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าติดตัวติดใจปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าความสุขมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความทุกข์เหลือแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นเพราะนั้นพวกเราทำให้ได้เราจะมีความสุขค่อยๆแก้ไขปัญหาในชีวิตไปแก้ไม่ได้ก็พยายามปรึกษาผู้รู้ปรึกษาไปถามอะไรสดก็ได้โดนด่านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะอดทนหน่อยเวลาถามอะไรสดโดนด่าไปด่าแล้วดีขึ้นด่าแล้วแก้ไขสันดานได้ด่าแล้วกระตุกจิตกระชากใจออกมานะด่าแล้วกระแทกความเลวความชั่วออกไปเอากระโถนกระแทกชั่วๆเร็วๆออกไปหน่อยก็ดีเหมือนกันนั่นแหละแล้วเราจะได้มีความสุขได้ในปัจจุบันอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการที่มา กราบหลวงพ่อท่านแล้วก็มาเจอกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนนะตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนหลักคำสอนและนำไปปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามเหตุตามปัจจัยในการกระทำของตัวเองให้ได้ขอให้ใครที่มีความทุกข์มากๆอยู่ในปัจจุบันก็ขอให้สามารถคลายจากความทุกข์นี้ได้ใครกำลังเผชิญภาวะปัญหาใดอยู่ก็ขอให้สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยกำลังแห่งปัญญาด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะได้พ้นจากความทุกข์นั้นได้ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนับไม่ถ้วนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณโดยอาศัยหลักธรรมนำปัญญาในชีวิตของเราก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะแล้วก็ตั้งใจในการทำความเพียรถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อยในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาจ้า
สาธุครับ
ขออนุญาตมอบของที่ระลึกหน่อยนะ
จ้า
รบกวนยกมือหน่อย
อาจารย์ไม่ ลืมละลืมไลน์ช่องปกติ
ช่องเมื่อกี้ไม่ได้ดู
<laughs> ไม่ทันละ ไปตรงไหน